มาดามแพมพูดถึงแฟนหนุ่มตอบชัดเลย เรียกได้ว่ามาดามแพมได้โพสต์ส่อแววเหมือนความรักมีปัญหา ว่าเราสองคนคงมาไกลกันได้เท่านี้ ความเข้าใจความคิดสวนทางกันสุดๆ เลิกหรือไม่เลิก สิบเก้า ปีต่อมาก็ได้โพสต์ภาพคู่กับสามี ที่เป็นภาพสมัยก่อนที่คบกันแรกๆ พร้อมระบุข้อความอีกว่า สิบเก้า ปีมองกันคนละมุม เขาเลือกเกมก้าวร้าวขึ้น จุดต่อไปคือแยกกันนอนความรู้สึกช้ำใจ ปัญหาต่างๆ จากเวลาจากผู้ร่วมงาน ต่อไปจะอยู่หรือจะจบ ทำงานก็ทำจากใจ ความรักก็มาจากใจ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบ ล่าสุดทั้งคู่ได้ไลฟ์สดเคลียร์ใจกันแล้วค่ะ ยอมรับว่ามีการทะเลาะกันจริง แต่ไม่ได้สร้างกระแสปัญหาเกิดจากที่มาดามแพมไม่พอใจที่สามีติดโทรศัพท์และติดเกมมาก และสามีหน้าบึ้งมากตอนแฟนคลับมาทักทายมาดามแพมที่สำเพ็ง ซึ่งสามีให้เหตุผลว่าง่วงไม่ได้นอนจึงหน้าบึ้ง รับว่าพลาดจริงๆ และมีบางส่วนบางตอนที่มาดามแพมถามถึงสามีอีกครั้งว่าสรุปจะเลิกกันไหม คุณวิทย์บอกไม่เลิก และมาดามแพมตอบต่อไปว่า เอาเป็นวันนี้ขอสรุปว่ายังไม่เลิก